เพิ่นว่าฮอดสมัยใหม่มือ แอกบ่จองดึงไถ ควายบ่ไปนำฮอย ฮ้องนาป๋ากล คนบ่โดนดกกา กุมดำนาให้หลังโกง บักกะโลงขาดฮ้าง วางไว้ใต้ล่างเฮือน บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับ
ควายถูก
มิดอิ่มซิม ไร้วี่แววลูกค้า
นี่แต่พ่อใหญ่มา
ไผบ่มาก็ซ่าง พ่อใหญ่อันนี้มา
90 ปี
พ่อใหญ่เผือกมาคือเก่า จักได้จักหลุบบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าได้มา พอได้มาจอกเข้าตลาดนำเพิ่น ได้เห็นดากงัวดากควายก็มีแฮง แล้วมื้อแล้วเว็นแล้วนัดไป เดี๋ยวพาไปถามราคานะครับ สำหรับพุธที่ 10 อึมครึมในจักหน่อยบรรยากาศช่วงนี้ วันอาทิตย์เลือกตั้งนะครับ แต่ว่าบางหันก็เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วล่ะ ได้ยินข่าวว่าปานเป็ดยองห้ำมุ่นอุ้ยปุ้ย กกต. ป.4 เฮาด่ามันในสู เลือกตั้งเขาว่ามันเลือกตั้งประธานนักเรียน เขาว่ามันเลือกตั้งอันหัวหน้าห้องน้ำนะ บัตรก็เอาใส่เข่งใส่กระตากระท่อไป โอ้ แล้วแต่ว่างบ 6,000 จะหายก็มาซื้อควายไปแจกเขาซะนี่ จม นี่ละ เปิดควายพ่อใหญ่เผือกนี่ละก่อนหมู่ 32,000
ลดได้จักหน่อย
แม่แถมลูกกันไปเลย ผู้
ผู้
ลูกน้อย บักงาม บักสด
แม่น
คัดให้แล้ว คัดมาจากโคกอีลุยเหรอ ถ้าสิได้งามปานนี้ เปิดราคากับราคาพอเลี้ยง อึมครึมแนวนี้นะครับ หญ้ากำลังจ่อสิปง เอาไป เอาไป 32,000 เท่านั้นนะครับ สูง 130 กว่าแม่มันนะครับ สดๆ
โคมหนึ่ง 42
ลูกแรกอยู่บ่พ่อ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับ งาม บ่จ่อยบ่หยังครับ พร้อมยัดหญ้า 42 อีกโคมหนึ่ง 135 เกือบมี ผู้เพื่อนบ่
ผู้
ลูก โอ้ อย่างงาม เบิ่งหน้าตา ขวัญหน้าจับเลยนะครับ ขวัญจับหน้าสองอันเลย 135 ขาดก็ขาดนิดนึง ขาใหญ่ดีครับแม่นี่ อ่างใส่ได้เลย เขา เล็บงาม หางบ่งอ สองอันนี่บ่พ่อ สองโคมสองอัน พุ่นละ สีเมืองใหม่ โคกอีโดยพุ่นน่ะ เบอร์มานำเด้อพ่อ
094 750 9618
โทรหาพูดคุย บ่ไกลส่งให้ ไกลแฮงคุยราคา ค่ารถค่าลา เปิดต่ำซะเหลือเกิน 32 กับพอได้พ่อ
42
42 ครับ ห่างกัน 10 หนึ่ง มักตัวใดคุยเอา ขอบคุณครับผม เหงาอยู่นี่นะครับนักเรียนเท่าไหร่บักลา
16,000ครับ
ผู้ แม่
แม่ครับ
แม่ 16,000อยู่ปอใดนักเรียน
ใกล้ขึ้นป.6 แล้วครับ
ใกล้ขึ้นป.6 ได้บ่สุดใหม่เปิดเทอม
ยังครับ
บ่ได้สุดใหม่อยู่ ขายควายว่าไดสุดใหม่เด้อตัว ใส่สุดเก่า ส่งขาดดากไว้ซะก่อน 16,000นะครับใส่สื่อนักเรียนเนี่ยพอได้ สื่อสุดใหม่เปิดเทอมนี่นะ อายโมเด้ สิไปสุดเก่าขาดก้น สูงประมาณ120นะครับงามๆสดๆอยู่ แม่นะครับแม่เอา งามอยู่ หางมองงอ บ้านใดบักลาจะอยู่บ้านใด
ขั้นใดครับ
สิรินธร
ครับ
โอ้ยอันไก่เขื่อนอยู่บ่
ไก่อยู่ครับ
โอ้อันเฮาไปเลี้ยงน้ำเขื่อนอยู่บ่
บ่ครับ
บ่ได้เอาไปปล่อยกินปลาแก้วในเขื่อน
เลี้ยงอยู่ทุ่งนาครับ
เลี้ยงทุ่งนา เดี๋ยวเบอร์โทรสิไปเอาน้ำอ้ายเพิ่นอยู่พุ่นนี่อ้ายเพิ่นนะครับมากับน้อง
46,000ครับโคมนี่
46แม่ลูก
แยกได้
ลูกแม่
ลูกภูครับ
ลูกภูนะครับเอาเบิ่งหน้าตาก่อนลูกมันเขาเห็ดต่างหลังแม่ครับ แม่สูงประมาณ น่าจะ130ได้ครับ
ประมาณครับ
ส่งจักเดือนก็ม่าน
2ครับ2 เดือน
ประกันแล้ววะ
ยังครับยังบ่ทันประกันเนี่ย
น่าจะท้องนะครับเบิ่งส่งอ่าง ลูกใหญ่ยังหน่อยนะครับสูงไล่เลียกับแม่หน่อยนี่แหละไปแม่ที่หมอหน่อยขายได้ก็16,000
16,000
16,000นะครับ
ตัวนี้แยกได้
สูงไก่เคียงกัน
ตัวนี้
ประมาณ120นะครับ ตัวนี้เปิดแม่ลูกแม่สมแล้วผ่าน2 เดือนนะครับ พิกัดกับขั้นไรสิดินทอดหมดละ
ครับผม
มักโทรหา อุดหนุนเนี่ย เพื่อได้ให้บักหน่อยๆซื้อเกือบใหม่
มันอยู่
ใส่ตัวเก่าก็ได้ดอกเว้ยเกือบ ซื้อใหม่อยู่ว่าสุดก็ใส่สุดเก่าก็ได้ดอกไป ผู้สาวก็มีอยู่ผู้สาวมีแล้วโอ้ยต้องซื้อใหม่ต้องซื้อใหม่โอ้ยผู้สาวมีเอาเบอร์มา
080ครับ
ครับ
967 5891ครับผมขั้นไร
นี่เด้อครับอ้ายน้องเพิ่นมาขายควายน้ำกัน
ซอยนะครับ
นี่ เอาให้กำลังใจ เอาทั้งพี่เด้อครับแม่ลูก แม่จูงควายลูกก็อยู่ข้างหลังนะครับแม่ลูก มาน้ำกันประจำแม่ลูก
เขาเว้าเรื่องควาย
แม่ลูก ลูกกับบ่ม่านแม่กับบ่ม่าน
แม่มันสูง142
อันแม่ลูกนี่แม่
โอ้ย
ว่ามีลูกกล้วย
เว้าเรื่องลูกควายสิมาเว้าเรื่องลูกคนอยู่นี่บ่
แม่ลูกครับ แม่กับบ่ม่านลูกกับบ่ม่านครับ
ขั้นเบามันยังบ่ทายเอากล้วยเลยยังบ่
ควายเราบักใหญ่
มื้อนึง150
แม่ก็ลูกนี่ถึง150อยู่
142แม่เพิ่นว่านะครับ
142แม่มัน
สมมาอีกแล้วบ่
บ่ได้สมมันดูมันน่ะ
นี่นะครับลูกมันบ่นี่สมเปิดเท่าไดก็ เท่าไรก็แม่
ซื้อถูกฮะ
เปิดเท่าไรก็
เปิดไป 42ค่ะ
นี่เลยครับลูกมันนี่ผู้
42,000
สูงบ้าน110 42แม่น้อยอันนี้
แม่น้อยนี่22,000
22ครับแม่น้อยนั่น เอามักตัวไหน ยังบ่สมเด้อครับ อ่างใหญ่140ขึ้น เปิดพร้อมลูกผู้ ควายหลักแสนครับ
อืม
แม่นอยู่
เดี๋ยวนี้หลักกิโล
ได้ 40,000
นี่รักกิโลตะกินนะ
ราคาตกต่ำแห้งแล้วเจ้าแม่หน่อยก็งามๆครับแข้งขาเนื้อตัวดี120ขึ้นหน้าเฮ็ดบ่เลาะ
เอาแม่นี่ก็ได้ 13,000 10,000 แม่นี่หมื่น
แม่นี่ก็ โอ้ย แถมไปโหลดแม่นี่
แถม
แม่นี่เถี่ย
เพิ่งหน้าตาครับ
ร้อยเท่าไรผู้แม่นี่บ่ได้วัดได้ไปวัด
หน้าตาแม่สาวครับอันนั้นหน้าตา
บ่ถึงฮอด 150
ลูกผูมันครับ แม่ลูกแล้วครับบักใหญ่หนึ่ง ขายไต่หาลงมาแล้ว
แต่กี่แสนบ่อยู่
ขายต่ำซะเหลือเกินตอนนี้เพิ่น
มึงมันเบิดเอ้ยเบิ่งคืองามแต่มัน
หาสุดนักเรียนอยู่
แม่นนักเรียนหลายๆนักเรียน3ผู้เดียว
ไก่เปิดเทอม หม้อ นักเรียน3นะครับ เบอร์มานำเบอร์ ครับ
0991308520ค่ะ
เพิ่นมาประจำเลยครับแม่ลูกนี่
ค่ะ
เมื่อนี่เขาก็โทรนำอยู่แล้ว
โทรหาเพิ่นเด้อครับ พยาใดบอกใหญ่ๆอ่างใหญ่แม่มันครับ140ขึ้น
กว่าเว้ยแม่ก็ลูก
เปิดถือแข้ง
42,000
เปิดทิมเปิดทุม
เปิดจิ้มเปิดทุ่ม
เอาพ่อเรา นั่งหงอยอยู่เบิ่งเสือเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาไก่
โอ้ย เสือเราเป็นรุ่นนั้นเคลื่อนยังไงรุ่นทอล่มรุ่นแอร์เข่า หลายวันนี้นี่ สีใหญ่ๆนี่
อีนี่6,000 6,000
สองว่ะ
26,000
สอง สอง
สอง
สองนะครับ บักงามเด้อครับเบิ่งเงียบมันเท็ดองตรงอยู่ หางบ่งอพ่วงงามขาใหญ่อ่างดี130บ่ถึงกับยิงบ่ยิงก็อุ้มขึ้นขาดนิดนึงกันแหละ หน้างามเด้อครับ เฮ็ดปลาะอยู่ พ่นน่ะ พ่นน่ะ
น่ามันดมกล่องเห็นบ่
โอ้ยสั่งหอดขี้มูกใส่กล่อง บักพร้าวใหญ่ครับ เล็บงาม ตำนี้นิดหน่อยครับขนหน้าแข้งล่วง <laughs> เอาอีกขนหน้าแข้งล่วงนะพ่อใหญ่เด้อตำนี้ เฮาเฮากับว่ามีแล้วเก็บให้เบิดล่ะ คู่นี้เลยพ่อใหญ่ตัวนี้เด้
ตัวนี้28
28
เอาง่ายๆโลด
สีครับงามกว่าสูงคือกว่ากันนิดเดียว ความงามครับวัดกันที่ความงาม อีนางนี่งามกว่าหน่อยหนึ่ง ยิ้มใหญ่กว่านิดนึงเอา ก็เลยราคาขึ้นมานิดนึง งามคูอยู่ เดี๋ยวเบิ่งแม่นี่จักหน่อยครับ ต้นนี้ต้นนี้บ่มีครับขนหน้าแข้งไม่ร่วง เหาก็บ่มี บ้านไหนครับ
คำกลางบุงไหมเฮานี่แหละครับ
บุงไหมใกล้ๆนี่ครับซ้ำไก่บินหอด อีหยังน้อบาทนี่จะมันอยากโซ่ลีล่า
อีนี่ก็ขาย32,000แม่ลูกลูกแม่
อีเวียนนั่น
แมน
32,000ลูกแม่นี่ครับนี่ แม่มันนั่นติดเบ็ดเผือกมากครับ <laughs> ลูกมันนี่จังติดด่าง เลยได้มาน้ำกัน32แม่ลูกลูกแม่ มักบ่เบอร์แนวพ่อ
062
ครับ
160 4692
เอาไผมักส่งกับบานเขามาเด้อครับ พ่อได้หอยไว้คนเบิ่งอยู่ ลูกก็งามแต่ว่าแม่สาวคู่นี้งามครับถือว่าเขาขันควายงามราคาไต่สามเด้อครับแข้งขาใหญ่แห้ง โดยเฉพาะอีนี่เท่าไรก็
26,000
26ก็งาม28ว่าตัวหนึ่ง
แม่นครับ
28ก็งามครับ ม่านแล้วว่าพ่อ
บ่ทั้งม่านหรอก
มื้อนี้มาบ่ขี้ย่างครับพ่อใหญ่ควายขี้ย่าง ควายหลักแสนครับ
จะ
ในอดีต
ขายแค่45,000เท่านั้นครับ
ตอนนี้เหลือหลักกิโลครับ45ก็เอา สูงจังหน่อยเด้อครับ130
140ย่านถึง140อยู่
เกือบ104เอา เพื่ออันมาฮอด
บ่ต้อง
38 39ก็แล้วกัน
38 39เราบ่เพื่อไว้
ราคาเด้พ่อ
เปิดไว้45,000เท่านั้น
เอา45ครับ มักบ่ ส่งสูงดีบ่สมบ่พ่อ
ย่านบ่ทั้งสมอยู่
ยังบ่สมนะครับ ส่งสูงสูงจักหน่อยเด้อครับอ่างเอิง ถ้ามัก หัวหางมาเต็มเลยครับเหาเหอบ่มีครับเก็บออกให้เดียว บ่ได้ขายนางเก็บเหาจนเบิด
<laughs>
อัตลักษณ์ครบ
ไว้ว่าแต่เลยสองลูกเนาะ
ตำนี้ก็มีนิดหน่อย
บ่มีหรอกครับ
บ่มีบ่
มีธรรมดานะ
คือดังวีกแท้
หลังกระโบ สีกออกนิดหน่อยธรรมดาหรอกครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย ครับ เสือกกินดังนิดหนึ่งที่เหลือบ่มีนะครับงาม
สูง
ไผมักโค้งสร้างมักสูงมัน ใส่อีกพ่อซี่ไป
พุ่นกล้วยนี่ครับตัวนี้ ก็เปิดไปราคาเดียวกันครับ
ตัวไหนก็ว่า
เปิดไป45,000คือกันครับ
สมแล้วว่าตัวนี้บาทนี่
โอ้ยยันบ่ทั้งสมอยู่ผมก็บ่มั่นใจ
สมแล้วว่า ยังบ่สมนะครับคนจูงก็บ่ได้สม ถ้าแก่ใหญ่ก็บ่ได้สม
บ่ได้สมครับ
บ่มีไผได้สมมื้อนี้
สมบ่ได้มื้อนี้
สูงในจักหน่อยเด้อครับ135 36นี่ล่ะ ขาใหญ่ดี สีครับ ข้อมาเต็มเลยอัตลักษณ์ อ่อง
ครับ
แต้มบักพร้าวดังบ่วีกเด้อครับ
รา คาขาย
สมส่วนดีอยู่ โทรหาพ่อใหญ่ขี่ย่างใส่อีกพ่อ
ครับครับเนี่ยตัวนึง
โอ้ย ใหญ่ไปเครื่องสนามอยู่
ผมเปิดไป28ครับ
28ครับบ่มีหา
ตัวนี้ม่าน รับประกันม่านตัวนี้ครับ
เบิ่งหน้าตามันครับ มักบ่
เปิดไป
130บ่ฮอดก็เยง บ่ฮอดดอกล่ะ เยงก็บ่ฮอดอุ้มขึ้นเอา
อาจารย์มึงเนี่ย
แน่ ไปเหียดตะเงียมมัน ท้องนะครับแม่นี่ประกันแล้ววะ
มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ยังเหลืออยู่ครับ
ประกันท้องมานี่ กันท้องนะครับแม่นี่28มักโทรหาคุยเอาครับ ให้มันแถมไกลบ้านก็ว่าไป บ่ได้ก็แข้งบักม่วงแล้วมันมา โอ้ยจะมันใหญ่ไปคัก พี่อีกซุ่มหนึ่งนะครับ ไล่มาหาควายขี้ย่างแล้วพี่
กล้วยกี่ย่างบัน
เอาเขาได้ละแม่นี่กับลูกบ่
ผม เปิดตะแมนไป16,000
อี16,000น่ะ
ครับ16,000
มันถือแข้งบ่มันคือยังอยู่
เข้าแดง เข้าแดงบ่ผมได้ไม่มาใหม่ได้นี่
ผมมาไหมบ่
ตัวนั้นผมส่งเพิ่นแล้ว
ตรงในตะเงียมนี่แหละ
งามงาม
สูงประมาณ 126 27ครับ
เข้าแดง
เท่าได้ก่อนแล้วค่ะ
เปิดไป16,000
16กับพ่อว่าสัน16 ปีแห่งความหลัง
ลูกเปิดไป13,000
สดๆครับใหม่ๆเลยเข้า เปลี่ยนให้ใหม่
ลูก13,000แม่เปิดไป16,000
ลูกผู้13,000นะครับแม่16,000รวมกันแล้วเป็น29,000แม่ลูก ถือบ่ล่ะ
ถือ
13,000 กับ 16,000ก็สิ 29ตัว
ตัวราคานี่เนาะ ผม
ต่อได้บ่บัดนี้
ต่ออะไรครับต่อ
เอามักแยกมักเอาเบิดเอาเบิด ไข่แน่อยู่เด้อครับ
ห้อยแมนพอเอาอยู่เลยผมบาราคานี่หมื่น
เบิ่งพุ่นล่ะแขวมัน
แขวยังดีอยู่
ยังเฮ็ดกากสาก
แขวดีอยู่เลย
บ่เฒ่าเด้อครับมันส่งนี่
บ่เขา แขวดีอยู่ครับ
เบิดบ่บัดนี้
เบิดครับมัน
โอ้เบิดนะพ่อ
0944398220ครับ
ย้ายมาตั้งแต่พุ่นเครื่องสนามพุ่น
น้ำกันครับน้ำ
ขอบคุณครับ อยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่สว่างวีระวงศ์ครับ
สว่างวีระวงศ์
ครับ
มาเรื่อยอยู่บ่
มาเรื่อยอยู่ครับ
มันเป็นจังไดมันเป็นแต่พ่อได้ปนได้เจียวได้อ๋ออยู่บ่
บ่ได้บาทได้บาทเสียคือไฮโลนี่แหละครับ
หัว ขายควายก็รุ่นปันไฮโลไว้อย่างนี้
ครับผม
โอ้137ตรวจท้องใหม่ๆ
ตรวจท้องไม่ตรวจ
ใบถือเกแดเกแดอย่างนี้บิ๊กอุบล
ม่านอยู่บ่
อยากเขาได้ล่ะพ่อ
ม่านไปตรวจมาล่ะ
ราคาอยาก
ราคาอยากหาหมื่น
เอา50สูงจังหน่อยได้ครับเบื้องหน้าตามัน
ประกันท้อง
ประกันทองเรียบร้อยแล้วครับจกเราเมื่อกี้นี่
บิ๊ก
เบอร์บ่เสือสิพาไปเบิ่งเงียบมันถือจกมา บ่แล้วเขาจกก้นเขาบ่ได้จกเงียบ ส่งดีส่งงามอยู่เด้อครับอ่างใหญ่น้ำดี สูงดีไหมครับ ส่งงามอยู่50เต็ม
50เต็มต่อรองได้
พอเราอยากได้50เต็มนะครับ มีตัวเดียวนี่ว่าพ่อ
มีตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เนี่ยโตก็ใช้ได้เลยครับ บ้านไหนล่ะครับ
อำเภอวารินเฮานี่ละ
เพื่อว่าลิ้นนะครับ นี่ครับหน้าตาเจ้าของ หน้าเราโหดๆจังหน่อย แต่เราต่อกับเป็นตะลงอยู่ดอก เบอร์นำได้อพ่อ
086
ครับ
872 3139
มาเรื่อยอยู่บ่
มาประจำ
มาประจำนะครับพ่อเรา สมจักบาทค่าน้ำ
ค่าน้ำนี่เขาผสมโตเขาออกใบให้สม 2,500
โอ้ ค่าสมกับ2,500แล้วเด้อบักพร้าวสวดแห้งได้ครับใหญ่แห้ง เอา ควายงามในตำนานได้ครับ ความงามก็ยังคงอยู่แหละแต่ว่าราคาสิยังคงอยู่บ่เดี๋ยวเบิ่ง
ครับผม
แข้งเบิ่งขาเบิ่งเนื้อโตจักหน่อยครับเบิ่งหัวครับ สายเลือดยังล่ะ
อุทัยลอยครับ
พวกล่ะเลือดชุดยอดเลย ถ้ามันช่วงควายงามแล้วโอ้ยราคา เบิ่งบ่เปลี่ยนเลยถ่ายบักเต็มหนึ่งม่านบ่
ผสมในเดือนกว่าๆครับ
เบิ่งหางครับ
แม่สาว
ป๊าดเต็มแห้ง สูงไปเท่าใดล่ะนี่
142ครับ
พวกล่ะ
แต่คู่เรื่องใหญ่นี่บ่ต้องพูด
เอ้า ในฐานะที่เล่นควายงามมา อุทัยเลือดลอยสูงประมาณนี้เมื่อก่อนราคาหลายปานใดสภาพงามๆเนี่ยนี่ถือว่างามเด้
หลักสามครับ
หลักสาม
ครับผม
มื้อนี้มาเปิดเท่าใด
85ครับ ฟังบ่ผิดเลยครับ 85,000ไผสิเลี้ยงนี่มันเป็นแต่ซื้อครับ เชื่องหู
บ่มีหยังตำหนิเลยครับ บักพร้าวงามกับบาน นาโหนกผ่านมาแล้ววะจักลูก
ท้องแรกครับท้องแรก
ท้องแรกอีกต่างหาก
แม่สาว
ควายงามเลยครับบ่ได้ขี้ลายเด้อควายหลักสามคือละวายดีเด้เราเล่นควายงามมาหลายแล้ว แต่ซุมื้อนี้ราคามันครับ โซถิ่มโซทุมเอามาแข่งควายกระเปาะเลยเกิน
ผู้ขาบ่กว้างเต้นขึ้นขี่หลังเอาขาขวมบ่ได้นะมันกว้างไง
มันขาหน้าหลังหางงาม
พี่ตาดหลัง
เอาเด้อคันสิเอา บ่เอาหาบ่ได้เด้อครับเลือดลอยพร้อมอุทัยลอย อุทัยลอยมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆได้อครับ มันจะบ่สุดที่5 ปีแบบควายอีสาน สายเลือดอุทัยมันจะค่อยๆใหญ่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 แห่งอยู่นานแห่งใหญ่ใหญ่บ่เศร้า ใหญ่จนมันเฒ่าพุ่นนะครับ มันมีโอกาสถึง150ตัวนี้
เนี่ย
อันนี้เว้าเรื่องจริงดินี่ซื้อตอนนี้85,000อนาคตถ้าควายมาหลังเลือกตั้งอาจจะขายได้300,000เด้
ครับอาจจะกลับไปเป็น 300,000 คือเก่าอะไร
กันหูของสันมึงคือว่าเอาไว้ปะจิวะ <laughs> ก็มันบ่ฮู้นี่ล่ะมื้อนี้ก็แก้ไว้ซะก่อนเอา85,000นี่ เบอร์มาครับพ่อนะ
0910187401ครับ
ตัดสลูได้ปานนั้นค่อยซื้อกวดได้เบิดล่ะนี่
เนี่ยครับ
มันบ่ฮู้ครับ ตอนนี้คือเอาแก้ไว้ก่อนนี่ หายใจใส่แดดฮือภาพฮือภาพแล้วนี่
แม่นมันบ่แม่นว่ามันบ่กลับมามันก็ ราคาปกติแหละครับนี่
ถือว่าราคางามเด้อครับ
แม่นราคาปกติ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกซื้อง่ายขายคล่องราคานี่ บ่ได้เลี้ยงเฮิงหรอกกล้วยแนวนี้
งาม
มีกำไรโลด
เอา ไผหามักเขามันบ่นี่เขาแต่งนี่ เงาเขาว่ามันข้อยหมู แม่เด้อแม่ ฮะ ข้อยหมู ข้อยหมูข้อยเป็ดเป็นติ มักบ่ส่งนี่เด้อแม่130มาฮอดเยง เยงมาฮอดอุ้มขึ้น ถึง
ม่านพร้อม
130ม่านพร้อมครับ โอ้ยเขา
ไปไทยผมไปไทยเห็นข่อยเมื่อ
อีเขาปองยาก ต้องเอียงเขา ราคาเขานะ
20,000
เต็ม
ครับ
เบื้องหน้าตามันเฮ็ดปลาะอยู่
เชิงแล้วบ่สวมแล้วบ่
สมแล้วสมแล้ว
สมเรียบร้อยครับ สมทั้งควายสมทั้งคนมาแล้ว บ่จอยเด้อครับงามอยู่ บ้านไหนหัวหน้า
ซื้อใหม่ครับ
สีเมืองใหม่ เบอร์นำเด้อครับ
0943676708
เอาไปมาอีเขาเป็นตะขูดรถนี่ ยางหะยังมันก็เป็นตะหะพะโล <laughs> โอ้ยเฮ็ดคอกซี่ห่างๆนี่ก็ได้หัวเขาวิดดอกค่าเขามัน ของแปลกนะครับ อนุรักษ์
ยังสม
พอพันจักหน่อยหนึ่งนะครับเหลือเวียดตบหลังใหญ่เสียเหลือเกิน ขาเธออู้ หางอุ้ย พี่ล่ะ คุ้มอยู่นะว่ามันรถเกี่ยวเขา ขนาดใหญ่เลยเท่าใดอยากได้
70,000ครับ
จัก70,000มีว่า150สูง
งบสูงบ่
สูสี
สูสี
วุดวิดครับที่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านหนองมะนาวนี่ครับหนองมะนาวพระแก้วนี่
น้องมักนาวใกล้ๆเมืองอุบลนี่นะครับ
ครับหนองมะนาวพระแก้วนี่
โอ้พระแก้วน้องมักนาว สมแล้วมันบ่นี่
สมแล้วครับ
เป็นพ่อพันธุ์นะครับสมได้แล้ว เง่าได้ครับเพชรอาดลาด ผู้ใดมัก ตายน้อยอีหน่อย เอ้า ติดเบอร์นำได้
093 325 7590
โทรหาเพิ่นเด้อครับจะได้พ่อพันธุ์ น้อยๆครับ สายดมสายเลี่ยสายว่นนี่เคิน
แม่น
เท่าใดอยาก
26,500
มักบ่ สองอะไรก็
265
265ผู้เด้อครับ สายเฟีย ว่าตะขึ้นเฟียโลด สูงประมาณ130นะครับเอาไปเลี้ยงต่อได้ มักบ่ น้อยๆน้อยๆเพียวๆคือคนจูงนี่แหละ
แม่นแล้ว
จะเก่งบ่เก่งบ่ฮู้แต่ว่าเฟียนี่คักว่าตะขึ้นนี่เฟียได้เบิดมื้อหญ้าบ่กินก็ได้ ถ้าดมถ้าเลียอยู่หั่นล่ะ จะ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 สิขึ้นก็บ่ขึ้น
โอ้แม่น
เอ้าทาไม่อีก ถ้าทำไมก็จะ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 น้ำก็บ่อยาก เบิดมือ
หญ้าก็บ่กินเด้อ
อยู่บ้านได้ครับ
สินท่อนครับ
เบอร์นำเด้อครับ
094 957 2163
พิเศษราคานี่นะครับ แถมปลาแก้วแห้งไปเลยจักถุง
แม่นครับ 3 ถุงร้อย
3 ถุงร้อย บรรยากาศตลาดควายนะครับวารินชำราบ วันพุธหลายในจักหน่อยเด้อครับ เลือดนอกนะครับหอยไว้น้ำงาขาม มูลามูดากหอยอ่อนตอนแอนแตนไว้น้ำมูนี่ พอพันก็ยังมีเหลือหลายนะครับ แม่ลูก ควายน้อยมื้อนี้ราคาพอซื้ออยู่ครับบ่สูงปานใดพี่น้องมีโอกาสอยากได้ควาย ไปไว้ติดคอกไปไว้ยาก ยุงขี้ยุงดากนะครับซื้อไปไว้บัดหาได้กำไรช่วง เกี่ยวเขาแล้วนะครับมาเลือกเบิ่งวารินเฮาเปิดวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับมือเลือกตั้งกับบ่หยุดครับเปิดคือเก่า มาโลด อยากได้ควายแวะมาแต่อย่าลืมถือเงินมานำนะครับอยากได้ซื้อมาตัวเป่าบ่ได้หยัง ขอบคุณที่มารับชมนะครับร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง ทำมาค้าขึ้นนะครับของขึ้น ได้ค่าของพร้อม